ท่นานสาธุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เขามาพบบรรดาท่านั่งหลายในเรื่องราวขงมโหสถขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพื่อความเชื่อมกันแปลนว่าวันเดนมีปีผ่านไปหลังจากที่พระเจ้าจุลนีพรทธทัตเสียอกกลเสียทีในกุลมบายของมโหสถ ครบหนึ่งรอบปีหลังจากที่กองทัพปัญจารคนครพ่ายแพ้พระอุบายขโมโหสดปัณฑิตพระเจ้าจุนานีก็รู้สึกเสียใจที่เสียรู้ในกนณบายไม่ใช่เรื่องของทหารกินสินบนดังที่อนุกิกวักราบทูนจึงจะทรงหาทางแก้คอยแค้นอยู่ตลอดเวลา แล้วเกวัดหิตก็เหมือนกันมองหน้าตนที่กระจกทีไรก็เ,เห็นแผลที่หน้าผากที่มอสดมอหสดจับหน้าผากโคกับพื้นนะคะยี่กับพื้นจนเลือดไหลเ,เห็นที่ไรก็ซื้อรู้สึกเป็นเดือดเป็นแฉ่มโหสดมากวันหนึ่งจึงเข้าเกวัคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จิงเข้าไปพระเจ้าจุนนีพรมทัตวันก่อนมันหยุดตรงตรงนี้วันนี้ก็ขอต่อไปว่าพระเจ้าจุนนีได้ทอดพระเนตรเห็นเกวัตปรีเข้ามาเฝ้ายังได้ทรงตัดถามว่าว่ายังไงท่านอาจารย์เกวัตท่านมีอุบายอะไรบ้างที่จะบอกให้เราทําอีก ถ้าเป็นอย่างที่แล้วแล้วก็เราเห็นจะไม่ยอมจะยอมทําตามความคิดของท่านบันไดแน่แพ้เพราะการรบมันสาคัญแต่แพ้ดับหน้าความคิดนี่มันขายที่หน้าเขาแต่ว่าเราเองก็ยังแค้นใจอยู่มากที่แล้วเราเสียรู้ในกกนุบายของพระสถดยังต้องหนีคับกลับมายัางไม่เป็นทา่า แต่ตอนหลังนี่เราจะต้องเอาชนะให้ได้นี่เห็นไหมละ่ะอยากใหญ่แต่ก็ใหญ่ได้ไม่จริงใต้ปัญญามันไม่ดีหรือว่ามันสมองไม่ดีแต่อย่ยงงกรื่องโงแ่แกมยิงไม่ได้มองดูตัวไอ้ตัวนั้นแค่ไหนเวลาใครก็ทําอะไรนั่นโทษอันนั้นไม่ดีนี่ไม่ดี ในเวลาที่ตัวทําเองไม่ดีตัวไม่ได้มองมันไม่ดีไปยิ่งกว่าเขาแต่เคยนั่งติเขาคนประเภทนี้เขาเรียกวคนเลวสําหรับท่านเจวัตนี่ก็เหมือนกันอดนีอดรู้ไปอาจารย์ใหญ่แต่เนื้อแท้จริงๆตนเองก็โง่กว่ามโหสถมากก็น่าจะรู้สึกตัวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยาตานัง จงกล่าวโทษจย์ความผิดหมายความดูความบกพร่องที่กิตในกิจที่เราทําถ้าอะไรมันบกพร่องอยู่ก็คิดว่าวันหน้าเราจะไม่ยอมให้บกพร่องสามารถระวังมันไว้ไม่ช้าเราก็จะเป็นคนมีความสามารถและมีความฉลาดเป็นนั้นว่าเมาพระราชาัดมาอยานนั้นได้เกว่ก็กราบทูลว่า,รราขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าที่วิมายได้อย่างหนึ่ง คราวนี้ต้องชนะแน่พระเจ้าค่ะและไม่มีทางที่มิทิลามานคะรจะรอดพ้นไปจากเงื่อมมือได้เลยพระเจ้าค่ะเสียทีลูกหลานที่รักฟังไปนะวันนี้จะฟังในเสร็จแล้วไม่เสร็จจ็ไม่แน่เลยไปเจ้าจุลน,นีจินตัดถามว่าไหนท่านว่าอย่างไงคิดยังไงต้องว่ามาสิท่านเจวัจึิงกล่าวทูลว่าอุบายสําคัญมากพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลก็ตอบเมื่อพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยกันเพียงสองต่อสองเท่านั้นรานนี้มันเป็นความลับนะไอ้แก้วเมแล้ว,ลว,วความลับถ้ามารู้ทั้งหูที่สี่มันไม่เป็นความลับท่านี้มาความลับเขาก่อนนี้นกแก้วขี่รถหัวแล้วก็ขี่ใส่ปากมาทีนั้นแล้วท่านี้มาเป็นความลับอีก เมื่อพระเจ้าจุนนี์อิมทั์ได้ทรงสดับอย่างนั้นก็ตัดวันดีแล้วท่านอาจารย์ท่านเกวัดเอกราทูใพเวราชาเสเด็จขึ้นมาประสาทแล้วก็ไปปรึกษากันในห้องมันททเอาละว่าสอลสองไปปรึกษากันในสวนไม่ได้ไปนี่นกแก้วมาขี้เราโถอีกทั้งขี้ใส่ปากอันนี้ปรึกษากันในห้องมันทงของพระราชา เอวัติกราภุรคขอเดชะควรเช่าบายล่อพระเจ้าวิเทหราชแน่เอาสิไหมล่นะด้วยกาม,มาคุณแล้วตัวข่าเสียพร้อมท่าบัวงรอมพร้อมเท้งมโหสถอีกคำนี้เองอย่างนี้เขาเรียกว่าหมูเป็ล่อเสือใช่ไหม ล่อเดกามาคุณแล้จับข้าหมูไปล่อเสือเสือก็ไปกินได้อีกเสร็จฟังต่อไปนะราชาถามว่าอุบายของท่านน่นนาฟังแต่เราจะล่อเข้ามาได้ยังไงให้ลองว่ามาทีละท่านเกวะก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าเรื่องนี้ไม่ยากเลยพระราชิดาของพระองค์ก็นำว่าปัญจาละจันที มีพระรูปพระชองงดงามมากเกวัดยังทูนที่ตอนนี้จะบอกเกวัดทุนไม่ทันจบพระเจ้าจุนนีก็ทรงกริ้ววยประเสริฐเสียงดังว่านี่หยุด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 เกวัดเกวัดหยุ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 ดท่านจะให้ราชธิดาคือลูกสาวของเราไปล่อ้าสิกย่างั้นเลยท่านดูมินเรามากเกินไปเสียแล้ว วงดากงของเรานะั้นไม่เคยทาเช่นนั้นหากว่าท่านจะพูดไม่ถูกใจเราอีกเราจะประหารชีวิตกันเสียเอาแล้วเห็นไนะคิดว่าจะอยู่ๆจะยกลูกสาวไปให้เขาให้กับมาให้หนูตัวเล็กๆกําลังกระจุมกระจิมให้ควายแก่กินยาอ่อนนี่นะอาจจะเสียกํลาลังใจได้ดีไม่ดีถูกเมียทุนเขามาอย่างนั้นเทียทุนนี้ก็เสียท่า ราชาคิดมาเป็นอยางไงน,นแตนเกวกัตถะถ้มีความหมายอย่างหนึ่งฟังต่อไปท่านเกวกัตกราบทูลว่าอยังไม่ไม่ควรจะสปุะทา,านท่านเกวกัตกราบทูลอย่างไม่สตุะทา,านไลยตายแล้วไม่ตายไม่เกรงใจเพราะว่าความคิดถึงกของคนอย่างกับราชาว่าขอเดชะได้โปรดฟังข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลให้จบเรื่องก่อนพระ้าค่เอย่าเพื่อทรงพระวินโรด ผมบายคุข้าพระพุทธเจ้าคราวนี้เป็นที่จะต้องเป็นที่พอพระราชไทยของพระองค์อย่างยิ่งถ้าหากว่าพระองค์ทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าถวายจนจบหากไม่เป็นที่พอพระไทยข้าพระพุทธเจ้าขอถวายชีวิตพระเจ้าค่ะท่านนายเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ราชาเยสวดว่านเรน่องจึงได้ทรงตัดว่าถ้าอย่างนั้นก็พูดไปที่เรือ่องมันเป็นยังไงท่านเจวาจินได้กราบทุนว่าข้าพระพุทธเจ้าต้องการให้เบโอ์เรียกนักรุยมาแต่งพนาความงามของพระราชิิิดาเป็นเพลงขับแล้วก็ให้นักร้องขับกลับกลับตอนนั้นไปเปมืองมิถิลาใช่ไหม ส่งให้นักร้องแต่งเพลงให้มันเพราะพัฒนาความงามของลูกสาวนี่ก็ส่งนักร้องไปเมืองยีลามมหานครขับบทร้องขึ้นไปร้องเพลงร้องกลางแจ้งบ้างร้องกลางแปลงบ้างร้องในวิทย์บ้างร้องที่นักร้องมันด่าดีไม่ดีก็มาร้องกันที่สนามหลวงประชาชนเอาอย่างนั้นประชาชนเอาอย่างนี้ ประชาชนยาสราบเลยอาุสาวรีด,ดีไม่ดีมีแต่ที่ดินเงินหมททดกันหลายสิบล้านบวดครับให้มีใจความว่าพระราชวินดาของรัตท์ย์ในปัญจาลนาคพันนามว่าปัญจาลจันทีทรงมีพระรูปโฉมงดงามดุจนางเทพอักษรสมควรที่เป็นเอกอัครมเหสีข้าพเจ้าวิเทยาราชประมกษัตว์เป็นอย่างยิ่งแนะน ถ้าหากพระเจ้าวิเทหราชได้นารีรัตน์ปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์นะหมายความถ้าพระเจ้าวิเทหราชไม่ได้นารีรัตน์เห็นปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ครอววิเทหราชต่อไป เมื่อเพลิงขับด้วยแพร่ไปถึง้วยกันข้าวะเจ้าวิเทหราชแล้วก็เชื่อแน่ว่าพระองค์จะต้องหลงไหลในความงามของพระราิธิได้และคงมีพระเสงค์จะพิเศษสมรสกับพระนางอุบายต่อไปที่จะทํแก่พระเจ้าวิเทหราชมโหสถเป็นหน้าที่ของอรพระพุทธเจ้า,นจนานพระียวคายพระเจ้าจะทรงจุนนีธรรมทัตทรงพอพระทัย ทีแรกว่าคิดว่าอยู่ๆจะยกลูกสาวใ้าเป็นเมียเขามันเป็นไปไม่ได้ชอบใจนมบายของเกวัตมากจึงรับสั่งให้นักวีที่ประจำพระยาสนักมาประพันธ์บทขับกล่อมมีใจความตามที่เกวัตกราบทนั้นและก็นักให้นักขับที่มีเสียงไพเราะสนุกสด ออกไปที่ร้องกับเรโคมที่เมืองมิทิลลาจึงว่าท่านได้ยินถึงแต่กันเขาพระเจ้าจวิเทหราชมันก็ได้ยินไม่ยากคนคนก็เล่าต่อ,ตอไปพระเจ้าวิเทหราชจึงได้รับสั่งให้พวกนักขับร้องมาขับกล่อมในพระราชนิเวศทรงฟังในความเพลิดเพลินและพอพระไทยกับทรงหลงไหลในความงาม ท่านเลเอาก็แล้วเนี่ในความงามของพระราชดิดาของพระเจ้าจุลนีพมรทัดนะตามที่ขรลองเพลงนั้นทรงใครอยญ่จะได้นางม,มาเป็นเอกอัครมเหสีอัครมเหสีนั่นไม่ใช่เอกนะเอกมีอยู่แล้วอัคาเมียผู้เลิศเอกอัครมเหสีมีพร้เลชั้นหนึ่งก็มีอยู่แล้วพระนนางอุทุมพร จึงรับสั่งถามพวกนักขับรองว่าพระราชธิดาขาพระเจ้าชนานีเนะี่ยมีพระรูปพระโฉมงามมากอย่างที่เป็นขับร้องที่ไหนนักขับร้องกราบทูลขอเดชะข้อความในบทนี้ยังพันนาความงามขบว,าาวานามไม่ถึงหนึ่งในงร้อยแม้ในก็โมตตอบอีกวพนที่พัฒนามันเนี่ยมันแม้พันนาจริงๆเน สวยวันนี้โอ้โหมันเหมือนกันานางเทพธิดาแต่การความจริงแกไม่เคยเห็นนะแล้วก็ใช้มาร้องแกก็ร้องไปงนั้นแกบอกว่าสวยเหมือนกันานางเทพธิดาความจริงเทพธิดาแกก็ไม่เคยเห็นแกก็คุยฟุ้งไปตามคําสั่งของนายมาไม่เน้นไม่ได้หนึ่งในร้อยเดอหนึ่งในพันของความงามที่ปรากฏ แต่พนานจริงๆพระเจ้าข่ะพนานจริงๆนะสวยมากโอ้โหใครเห็นก็คนไหนเห็นคนนั้นคนน่า,นามดลหลงไหลไฝ่ฝันยอยากะสัมผัสอยากจะร่วมรักแต่ว่าอย่างคนยังข่าพระวิจารย์เหมือนคนชั้นทาสไม่มีโอกาสถ้าคนที่จะมีโอกาสก็ต้องอยากพระองค์ในแต่พระเจ้าค่ะต้องเป็นพระราชาที่ทรงพระราชอำนาจมากเป็นมหาประเทศประเทศมหาอำนาจ จริงจะมีโอกาสราชาประเทศเล็กลร้อยเอกราครก็ไม่มีทางยังไงยังไงพระเจ้าจุลน,นีสม,มัย,ยก็ไม่ยอมยกให้ถ้าพระองค์มีความปรารถนาอะไรถ้าพระพุทธเจ้าหวังว่าคงได้แน่แน่ไอ้คนนี้คนเก่งเรืเจ้าวิทยาราชทรงตัดว่าถ้าอย่างนั้นนะก็เราจะส่งสารไปกราบทูลพระเจ้าจุลน,นี เพื่อขอพระราิธิดามาเป็นอัครมเหสีของเรานักขับร้องที่ออกไปจากพระราชสำนักของพระเจ้าจุนนีก็ได้นำพระราชดำริของพระเจ้าวิเทหราชที่ตรัสกับตนเมืกราบทูลนระเจ้าจุนนีสรงทราบอาจารย์เกวัตเมื่อทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชมีพระราชประสงค์เ้ามบที่ตนวางไว้ชิ้นนั้น จึงได้รับอาสาพระเจ้าจุลนีจะนำบรรณาการไปถวายพระเจ้าวิเทหราชและกำหนดวันที่จะเชิญสนิททมพิธีอภิเษกสมรสนี่เป็นฝ่ายหญิงขอฝ่ายชายกัแล้วพอเขาต้องการกันมากเอของกำนันไปให้เขาเกรงกลัวเขาจะมามาเอาฟังข่าวต่อไปฟังต่อไป ข่าว um ื ok Dave, is, ang, ha ือทั่วไปในมณพระนครมิทิลาว่าพระเจ้าจุนนีกับพระเจ้าวิเทหราชจะผูกสัมพันธมิตรีต่อกันโดนพระเจ้าจุนานีจะพระราชทานพระราชธิิดาของพระองค์แด่พระเจ้าวิเทหราชและได้ทราบว่าเกวัตโวหิตจะมาเฝ้าเพื่อกําหนดวันภิเศษโอ้โหข่าวมันเร็วจริงๆนะ ข่าวดูนี้ได้ยินไปถึงพระราชาวิเทหะเทราชนะพระวิเทหราชแล้วก็มโหสถบัณฑิตมโหสถบัณฑิตมีตกถึงการมาของเกวัตเพราะว่าท่านเป็นคนมีปัญญาเนี่ยมโหสถเขาไม่รู้ว่าเกวัตจะมาไม่ไหนอีกแต่ก็ได้เตรียมการวางแผนการแก้ไขไว้แล้วด้วยความไม่ประมาท ข่าลือที่ว่าเกวัตจะมาเฝ้าพาระเจ้าวิเทหราชนั้นก็รปรากฏขึ้นมาเป็นความจริงคือวันหนึ่งได้มาถึงกรุงมิถิลามหานครและเข้าเฝ้าถว,วายบังคมพระเจ้าวิเทหราชถวายคือบรรณาการเมื่อได้โอกาสจึงการาบทูลว่าขอดีชะแค่ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในมิถิลามหานคร ราชาของข้าพระพุทธเจ้าทรงพระน,นามาพระเจ้าจุนนิสมทัตแห่งปัญจาลนครทรงมีพระประสองค์จะทําทความสัมพัน์ายตรีกับพระองค์พเพื่อนครนั้นสองเป็นสวรรณปัตภพีทองแผ่นเดียวกันสวรรณประ,ะทองปัตภพีแผ่นดินหมายว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันถ้าพระพุทธเจ้าจะได้รับ พระบรมราชองค์การจากพระเจ้าจุลนีให้มาเจริอสัมพันธไมตรีกับพระองค์ในคั้งนี้ข้าพระพุทธเจ้าหวังและกล่าวว่าพระองค์คงจะยินดีและพระราชาไทยในการผูกสมพันธไมตรีกับพระราชาของข้าพระพุทธเจ้าขอให้โปรดรับมตรีอันนี้เถิดพระเจ้าค่ะ ฟ,ฟังฟังตอนนี้ก็เหมือนกับประเทศไทยเวลานี้หลายหลายประเทศเขาต้องการผูกสัมพันธมิตรีไอ้สัมพันธมิตรีนี่มันเป็นสัมพันธมิตรีก็ดีถ้าเผลอก็มามาลายเป็นสัมพันธมิตรีแล้วก็ยุ่งกันใหญ่แล้วนะเขามีลกูกพี่เราไม่มีนะเขามีลูกพี่ในยังเขมรเขาก็มีลูกพี่อย่างลาวเขาก็มีลูกพี่ยวนเขาก็มีลูกพี่ แต่พวกเราสมัยก่อนมีลูกพี่แต่มีคนก็ขับลูกพี่ไปแล้วตอนนี้เราก็ต้องยืนยิงขาเดียวโดดดเดียวมันจะล้มหรือไม่ลม้มถ้าเราไม่มีขาทายถ้าว่ากันต่อไปนี่มันเรื่องการเมืองพระไม่เกี่ยวเป็นอนวุวาพระเจ้าวิเทยรราชทรงมีพระราชดำรัสไปสันถายกับกีวัตวันนี้เขาไม่ได้แต่งงานกันหรอก เป็นอย่างดีตัดในสาสติ์ตตรับความสัมพันธ์ในมิตรีของพระเจ้าจุนนีพระมทัตแห่งบรรจารนครในความเต็มปัตยอย่างยิ่งดังนั้เ,นนเกวัตมะดาวกาจึงได้กราบทูล่อปว่าขอเดชะเพื่อให้สัมพันธ์ในมิตรีของนักสอนอนครมีสนิทแน่นแฟนยิ่งขึ้นข้าพระบุดรเจ้าได้รับพระบรมราชโอ,องการจากพระเจ้าจุนนี ให้มากราบทูลขอถวายพระราชธิดนาพระนามว่าปัญจาปัญจาระจันทีแด่พระองค์ขอพระองค์จงเสด็จพระราชดำเนินไปทําพิธีวิเศษสมรสกับพระนางณักปัญจารนครเถิดพระเจ้าค่ะนี่เอาแล้วมะเขาเรียกว่าหมูล่อเสือ แต่ว่าเสือตัวนี้จริงๆสำหรับพระเจ้าวิทยาราชนี่ก็สงสัยว่าจะเป็นเสือแก่เขี้ยวไปคมีแต่สำหรับมีเสือที่มีความสำคัญก็คือมโหสถเสือตัวนี้สำคัญพระเจ้าเป็นอนุวามโหสถไม่ใช่เสือนะเป็นสิงสิงนี่เนียมหน่ายกระทั่งเสียงถ้าคุยต่อไป พระเจ้าวิเทหราชได้สดับคําของเกวกัตบริหิตด,ดังนัน้นก็ทรงดีประทัยสมนัตอย่างยิ่งเพื่อแต่เพื่อให้โมโหสถได้รับทราบเรื่องนี้ไว้ด้วยจึงได้ตรัสว่าท่านเกวกัตขอท่านนําความเรื่องนี้ไปสนทนากะะับโมโหสถบัณฑิตของเราให้ทราบไว้ด้วยอหนึ่งท่านก,กับโมโหสถก็เคยมีเรื่องกันอยู่เมื่อครั้งธรมยุทธ ถ้าอะไรขอท่านยมไปรับฟอดปรับความเข้าใจกันเสียก่อนไปปรับความเข้าใจกันเส้นดีก่อนแล้วว่าจึงมาหาเราอีกครั้งตอนนี้ตามข้อตัวโมโหสดไ่ยอมพูดกับเกวัตเมื่อโมโหสดรู้ว่าเกวัตจะมาหาในวันนั้นจึงคิดว่าตนไม่สมควรจะให้จะพูดกับคนลามกเช่นเกวัต ิ่งดื่มดื่มไอ้ดื่มเลยใสไน้เลยใสกินแล้วมันขี้ไหลมั้งดื่มเนยใสแต่เช้าให้คนรสาเร่งเอาโคไม้เอาโคไม้สดมาละเลนจนโทเรือนไอ้โคไม้สดกขี้งัวขี้งัวใหหม่ใหม่โคไม้สดยังไม่รู้อะไรขี้งัวใหม่ใหม่ขีงัวขี้ใหม่ใหม่มาทาพื้นบ้านทั้งหมด เอาน้ำมันทาเสาเรือนนะแล้วก็ตั้งเตียงผ้าใบเว้ววนหนึ่งเตียงสำหรับมโมโหสดนอนนะนอกจากนั้นก็เก็บไว้หมดไม่ว่าจะเตียงจะต่างทั้งหมดแต่มีมันอันเดียวมนะแบบสิทธนชยัยแดโมโหสดนุ่งผ้าแดงนอนบนเตียงผ้าวางคนณสาประตูวิจิตชัช้น แล้วก็บ,บอกวิธีที่จะปฏิบัติต่อเกวัตให้แก่คนเข้าประตูทุกทุกชั้นว่าคนจะทําแบบไหนเอาโหโอเอากันจริงๆนะนี่เอากันจริงๆฟังต่อไปท่านเกวัตบริหิตอจ่าที่เฝ้าพระราชาแล้วก็ตรงมาที่บ้านวโหาสดถึงประตูชั้นที่หนึ่งจึงถามคนเฝ้าประตูว่าท่านท่านมโหาสถบัณฑิตอยู่ที่ไหนอยู่หรือเปล่า แล้วก็เดินเข้าไปเขาไม่ทันตอบเลยเขาไม่ทันตอบเดินเข้าไปแล้วทําท่าโองอาจคนเฝ้าประตูกั้นไว้แล้วพูดว่าท่านอย่ต้องส่งเสียงไปนะเพราะว่าท่านจะมาหาท่านมันดิตก็จงมานิ่งๆเพราะว่าวันนี้ท่านมันดิตดื่มเลยใสยอย่างแรงท่านจะ ต้องไม่มีเสียงเอือเอ่งเอดกึ่ไม่ว่าจะห้ามส่งเสียงดังาษาสางสือในยุงมาเวลานี้ท่านออมาหสดดื่มเนินสายเป็นมากถ้าจะทำเสียงเอ็ดเสียงดังไม่ได้แล้วก็ให้ท่านเกวัดผ่านไปตัชั้นที่หนึ่งไปพอถึงมาตัวชั้นที่สอง คนเฝ้าประตูก็พูดอย่างเดียวกับคนที่เฝ้าประตูคนแรกแล้วก็ปล่อยเขาไปเจอท่านผ่านประตูชช้นนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดจึงถึงที่มโหสถนอนอยู่มโหสถนอนอยู่บนเตียงผ้าใหม่เตียงผ้าเห็นเกวัตเข้ามาขยับจะพูดแต่มีคนห้ามว่าท่านมันิตอย่าพูด เมาท่านดื่มเนยใสยอย่างแรงไม่ควรจะพูดกับคนเลวๆอย่างกีวัดอย่างนี้เมื่อถูกห้ามาตามที่นัดหมายแนไวมโหสถก็ไม่ยอมพูดอันนี้เขาเขานัดแก,กไว้นะเพราะเขาไม่อยากจะพูดถ้าคืนพูดริงเงินในยใสายมาเดี๋ยวขี้เป็ดจะลําบากท่านแกไวก็ไปหามโหสถเมื่อไม่มีที่นั่ง แล้วก็ไม่มีคนต้อนรับก็ทําเป็นาการเก้อเกเคอะเคอะชมคนท่าเกเกกะทั้งยายทั้งยังยืนเหยียบที่โคสดอีกด้วยคนของมโหสถไน้แสดงการแกเกวะต่างๆแสดงคนณลแบบคะคุาลัท่านะนะบางคนก็ทํายักคิ้วบ้าง บางคนก็ถลึงตาบ้างบางคนก็เอือมือทําท่าจะตีบ้างบางคนก็ยกกำปั้นให้บ้างบางคนก็ทําท่าจะเตะบ้างอ้าโยุ่งจริงท่านเกวะเี่างกายของคนเหล่านั้นไม่เป็นที่น่าไว้วางใจให้รู้สึกว่าสะดงอย่างยิ่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเคินอยู่ต่อไปนี่หน้ากูจะไม่ปลอดภัย จึงพูดกับมโหสถว่าท่านบันฑิตเขาา้าพาเจ้าขอลาแล้วนะแล้วก็เดินออกไปคนขอมโหสถยังได้ช่วยกันจับคอเกวัดผลักเอาสิเวลาค่อยไปผลักเลยบางคนก็ตกหน้าสีบ้างบางคนก็ทุบตีที่หลังบ้างไปถึงประตูชั้นไหนก็ถูกผลักถูกสายส่งออกไปโอ้โหนี่โทษไนะ ล,ล่อกระทู้ขนาดนี้เนี่ยแสดงความไม่เป็นนินแน่ท่านเกวัดได้รับความบอกช้ำทั้งเจ็บทั้งอายรีบเดินมุ่งหน้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหาราชสำหรับพระเจ้าวิเทหาราชทรงนำหนว่าวันนี้โมโหสถบุกรของเรากับเกวัดคงพบกันแล้วและคงได้สั่งสนทาน,นาเป็นธรรมสาราชาซึ่งกละตกรจนไปที่พอใจ ทั้งแล้ทั้งคงจะปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่เกาวมาแล้วเป็นอย่างดีต่างก็คงจะภัยให้กันและกันอันหนึ่งถ้าอางนั้นโอ้โหสดคงจะดีใจด้วยกับเราที่ยันได้พระรจิติดาข้า,เขาวเจ้าจ,าจานานี้มาเป็นมาเหสีโอ้โหเอาเขาอย่างนั้นควายแก่จะเล่นยาอ่อนนีนมันอดไม่ได้น้อเกิดเป็นผู้หญิงนี่มันก็ลาบาก ถ้าแต่งงานกับคนรุ่นราวขาวเดียวกันมันก็คนยังชั่วแต่เมื่อไปแต่งงานกับคนแก่ขราวพ่อนี่มันก็ไม่ต่างกับกินบวกเผานะก็ไม่ได้ความขณะที่พระเจ้าวิเทหราชสุนทรอยู่ในความกระยิมยิ้มย่องประทายอย่างนั้นท่านบอกว่าก็พอดีใดินทอดเนรเห็นแกวัดเดินเข้ามาหมอกเฝ้ายดยเฉพาะพระพักร จริยสูตรแตัถามว่าท่านอาจารย์ท่านพบมโหสถแล้วเลยโมโหสถพูดกับท่านอย่างไรบ้างแล้วก็ขอโโหสิกรรมให้สิ่งกันและกันแล้วกัมังมโหสถชอบใจข่าวที่ท่านนํามาหรือไม่เดียวท่านเกวากราบทูลวมาขอเดชะต้ายาไม่พิงกล่าว คนอย่างโอโหสดไม่ควรนับว่าเป็นบัณฑิตพระเจ้าขาโอโหสดเป็นคนถอยกันด่างข่าพระพุทธเจ้าไปทิ้งบ้านโอโหสดไม่พูดกับข่าพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่ที่นั่งก็ไม่มีให้ไม่มีการต้อนรับไม่มีการปราศัยทําเป็นไม่แล้วทาเป็นหโหนกคนอย่างโอโหสดนี้ไม่ควรจะอยู่ในตาแหน่งอันมีเกียรต ไม่ได้สนักเลยพระเจ้าค่ะไ,ไม่เมื่อกราบมาอย่างนี้จะยังไงต่อไปโูหลานที่รักจาฟังไหมว่าพระเจ้าวิเทหราชตรัสว่ายัางไงเอ๊ะมองดูเวลาฟังไม่ได้เสียแล้วทเพราะว่าเวลาหมดวันนี้สาหรับวันนี้ก็ต้องขออยู่ด้วยวันจะเพียงเท่านี้คนหลังคุยขึ้นใหม่ยังมีเรื่องดีๆเยอะเป็นอนุ่นาสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัะนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีได้ลูกหลานที่รักระรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี